โอ้โห น้ำเต็มนาเลยครับ หลังจากที่ฝนตกหนักนะครับ ตลอดทั้งคืน ทั้งวันนะครับผม ตกเกือบทุกวันนะครับ นี่คือน้ำ ที่ เต็มนาแล้วครับผม แปลงนี้ก็คงอีกไม่นานก็คงจะมีการ ทำนานะครับ หรือว่ามีการดำนา เนี่ยครับ ผลของการ ที่ฝนตกตลอดทุกวันนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ชาวนาดีใจนะครับ ถ้าเห็นน้ำอย่างนี้ ก็สามารถที่จะดำนาได้ครับผม ดีเลยครับอย่างนี้ ตรงนี้เป็นนาใกล้หมู่บ้านนะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับ ถนน ที่จะเข้าในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัสนะครับ หมาของพ่อ นี่พาทุกคนมาดูนะครับ หลังจากที่ฝนตกหนัก ตลอดทุกวันนะครับ ในสัปดาห์นี้ โอ้โห น้ำนี่เต็มนาเลยครับ อย่างนี้ชาวนาก็ยิ้มเลยครับผม บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้อากาศดีมากครับ เหมือนมีฝนจะมาอีกครับ เมฆก่อตัวก็เยอะ ก้อนใหญ่นะครับ น่าจะตกอีกครับวันนี้ นี่ครับผม บรรยากาศในช่วงเช้าๆ